สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ที่ Houston เท็กซัสนะครับ พอดีวันนี้นัดกับพี่เสือนะครับ หลายๆคนคงจะเคยเห็นแกแล้วนะครับผ่านช่องของคลิปพี่ ฮีโร่ชาญนะครับ พี่เสือก็คือคนที่ขับรถบรรทุกที่นี่มานานแล้วนะครับ แกอาศัยอยู่แถว Houston แล้วพอดีผมมีโหลดผ่าน ก็เลยว่านัดกับแกไว้ว่าจะออกไปหากินข้าวเที่ยงกันนะครับ เอาทุกคน ตอนนี้แกก็มารอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงไปหาแกกัน แรกผมก็มองว่ารถคันนี้เขามาจอดมองอะไรวะ มองไม่เห็นแกนะ นึกว่าแกเป็นพวกแขก <laughs> เนี่ยนะ แกก็รอ เดี๋ยวเราจะออกไปหากินข้าวครับผม แถวนี้จะเป็นโซนเอเชียนะครับ เนี่ย เป็นร้านขายของ market แล้วก็ร้านอาหารเอเชีย สวัสดีครับพี่
จอดซะกลางลาน
ฮะ
เห็นไม่จอดซะกลางลาน
อืม อืม นี่เราไปไหนครับพี่
เดี๋ยว
นี่จะหากินเตี๋ยวกันนะ
จะไป
จำได้ไหมพี่เสือในตำนาน
No, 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 no.
ลืมรักเก็บขัด แถวนี้มันเป็นโซนเอเชียหมดเลยเหรอพี่ ผมจะได้ mark ที่จอดไว้
โอเคว่าจอดไปแล้วเข้ามันก็ไม่ได้ยากนะ
อืมไม่ยากวิ่งมาง่ายด้วย พี่เจอพี่เสือมาอยู่อเมริกากี่ปีแล้วนะ
สามสิบสาม
สามสิบสามแล้วพี่ขับรถบรรทุกมากี่ปี
เอ่อยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีครับขับรถบรรทุกในอเมริกา ประสบการณ์ลืม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
มีตั้งแต่รถเทรลเลอร์ล้อหลุดนั่งวิ่งแซงมาให้ล้อ นั่งวิ่งไปคู่เลยแล้วแม่งก็ไปล้มปะอยู่
ล้อหลุดทั้งทั้งล้อทั้งล้อเหล็กทั้งยางเนี่ย
ทั้งคู่เลยอ่ะ
เจอมาเยอะใช่ไหม
แล้วไอ้ เทรลเลอร์แม่งหล่นอยู่กลางสี่แยกเนี่ย
อืม
ตัวไปมืดแม่งบีบแตรใหญ่บอกทำไมหางมึงหล่นขวางสี่แยกอยู่อะ
พี่นะ
เออคนแม่งกำลังจะขึ้นเครื่องบินกันอ่ะรถแม่งติดกันระนาว
พูดถึงขับรถบรรทุกนี่ถ้าหน้าไม่ได้บางทีก็ขับไม่ได้นะครับมันจะเจอเรื่องที่น่าอายเยอะมากเลยนะบางทีนะ ขวางคนเขากลางถนนนี่อายแล้วมีแต่คนมองอ่ะ
ไอ้ fifth wheel มันไม่ล็อกไง
อ๋อ
hook แล้วแต่มันก็ไม่ล็อก พอล็อกได้ก็หล่นอีกต้องจับ fifth wheel วันนั้นโยนทิ้งแล้วก็ใส่ใหม่เลย กลางสี่แยกเลย เจ เอฟ เค Boulevard คนแม่งกำลังจะไปขึ้นเครื่องบินแม่งขวางเขาอยู่ กลับไปแต่หัวหางเสือกไม่มาด้วย
พูดถึงขับแรกๆอาการลนเยอะนะพี่
เออถ้าเออถ้าเรากลัว
เวลาที่แบบว่า เออเจอสายตาคนมองเยอะเขาทำอะไรไม่ถูกมันเกิดอาการลนแล้วนึกอะไรไม่ออกเลยตอนเนี้ยจะถอยจากถอยถอยไม่เป็นเลยตอนนี้
ใช่มันประหม่ามันกลัว
ใช่ใช่ ก็หน้าด้านขึ้นเยอะตั้งแต่ผมมาขับรถเนี่ย จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนไม่กล้าทำเราไม่กล้าพูดหรอกคิด พอเริ่มนี่เริ่มเริ่มเริ่มชินแล้ว <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปไปกินข้าวเที่ยงนะครับ แล้วก็จะซื้ออาหารติดรถนิดหน่อยเพราะว่าอาหารเริ่มหมดแล้วยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูกัน
อาหารรสชาติเหมือนบ้านเราเลยครับเมืองใหญ่ๆอย่างนี้
One hour later.
ตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จแล้วนะคนยุ่งมาก แต่นี้มีแต่ร้านเอเชียนะครับ มันเป็นโซนเออ เป็นโซนไชน่าทาวน์นะครับ นี่มีแต่ธุรกิจ ของคนเอเชียนะ นี่ก็เป็นบ้านที่พี่เสืออยู่นะครับ อ๋อ หลังนี้ ก็ตอนนี้ก็มีเวลาแค่สองสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว กินเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่เสือเขาก็จะไปส่งผมที่รถนะฮะแล้วก็ ผมก็จะออกเดินทางต่อนะครับ เพราะว่าต้องไปส่งของพรุ่งนี้เช้า นี่ก็เดินมาซื้อน้ำอ้อยกินนะครับแหมคนละแก้วอืมเพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานเพิ่มความหวาน
อากาศร้อน หมดแรงเหลือเกิน อันนี้มันคั้นสดๆเลยเนาะ
อืมก็มันป่าอ้อยอยู่ตะกี้เนี่ย
อืม แถวนี้ก็จะเป็นโซนเอเชียหมดเลยนะครับ ของกินก็หาง่าย ที่ที่ตามในเมืองนี้ก็หาที่จอดรถบรรทุกยากนะพอดีพี่เสือส่งที่จอดมาให้ มันเป็นตลาด market ของ เอเชียนะลานจอดมันกว้าง กินเฉพาะเส้นใน
ไม่เป็นดูเส้นเลย มันเทรลเลอร์ไม่เป็นไร
อืม
หรือ มันไม่สะใจถอดเส้นนี้ไปไว้ยางหน้าเลยมั้ยล่ะ
ไม่สะใจถอดเส้นนี้ไปไว้ยางหน้าเลยนะ
ยางหน้าเอาไว้นี่
เอาละออกเดินทางแล้วทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ